กรมราชทัณฑ์มีพันธกิจหลักคือควบคุมและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง โดยมุ่งพัฒนาให้เป็นองค์กรพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทัศนคติของผู้ต้องขัง ให้กลับตนเป็นพลเมืองดี มีสุขภาพกายและจิตที่ดี ไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำอีก โดยใช้กลไกการพัฒนาพฤตินิสัยทุกรูปแบบตั้งแต่กระบวนการแรกรับ จนถึงปล่อยตัวพ้นโทษ โดยมีการส่งเสริมการศึกษา การพัฒนาร่างกายและจิตใจ การฝึกวิชาชีพ ส่งเสริมทักษะการทำงาน รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว และติดตามภายหลังการพ้นโทษ รวมถึงนำกิจกรรมการอบรมธรรมศึกษาให้แก่ผู้ต้องขังภายในเรือนจำ ซึ่งเป็นการสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและพัฒนาจิตวิญญาณ บำบัดสุขภาพจิตผ่านหลักการปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่เป็นสากล มาใช้ในการพัฒนาชีวิตของผู้ต้องขังทุกกลุ่มชน
ประการหนึ่งก็คือใช้หลัก ธรรมศึกษามาช่วยขัดเกลา ในการที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติของผู้ต้องขังก็คือก็มีการจัดอบรมในช่วงตอนเย็นเวลาประมาณ 16.30 น.ถึง 2 ทุ่มใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนี้นะครับ ในการอบรมธรรมศึกษาซึ่งจะประกอบไปด้วยการสวดมนต์การนั่งสมาธิการเดินจงกรมเพื่อให้ผู้ต้องขังนี่มีสมาธิแล้วก็ได้สวดมนต์อย่างเต็มระบบอันนี้ก็จะเชื่อว่าผู้ต้องขังเนี่ยจะกลับตนเป็นคนดีได้ หนึ่งนะครับคือพ้นโทษออกไปแล้วเนี่ยไม่กระทำผิดซ้ำสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพิงยาเสพติดหรือไปประกอบอาชญากรรมซ้ำอีกอันนี้คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ยก็คือการบวชเป็นพระแล้วก็ได้เข้าไปช่วยเหลือสังคมในการที่ ไปอบรมไปจำวัดในพื้นที่ต่างๆเช่น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่พระนี่เข้าไปในพื้นที่แล้วก็ที่สำคัญคือการไม่กระทำความผิดซ้ำของผู้ต้องขังที่มีสถิติการทำผิดซ้ำยังมีสถิติการทำซ้ำอยู่นะครับโครงการนี้มันจะลดการทำผิดซ้ำได้และสังคมเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น คนทำผิดที่จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่แต่ว่าผมเชื่อว่าการศึกษาเรื่องธรรมะเนี่ย หรือประวัติทางศาสนาเนี่ย จะทำให้คนเนี่ยสำนึกกับสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตแล้วก็ จะมีหลักที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมั่นคง
สมาชิกที่เข้าร่วมโครงการอบรมธรรมศึกษาของผู้ต้องขังภายในเรือนจำจะต้องมีความสมัครใจในการดำเนินกิจกรรมโดยมีเจ้าหน้าที่เรือนจำหรือทัณฑสถานให้การอำนวยความสะดวกกำกับดูแลรวมทั้งต้องจัดให้มีการสนทนาธรรมฟังธรรมปฏิบัติธรรมโดยมีพระวิทยากรเข้าแสดงธรรมแก่ผู้ต้องขังอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับการปรับเปลี่ยนทัศนคติและสามารถนำหลักธรรมะมาใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป ทั้งนี้กรมราชทัณฑ์ได้มีแผนดำเนินการส่งเสริมโครงการอบรมธรรมศึกษาของผู้ต้องขังภายในเรือนจำให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ เพื่อสนับสนุนให้ผู้ต้องขังได้รับการศึกษา ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา และนำมาประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต กลับตัวกลับตนเป็นคนดี เริ่มชีวิตใหม่อย่างเข้มแข็ง และไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำอีก